ไม่มีใครทำได้แบบนี้ ใหม่พัชรี cover เพลงปลายฟ้า ปล่อยพลังเสียงสุดคีย์สูงปรี๊ดแฟนๆถึงกับร้องว้าว สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แอดมีเรื่องราวสนุกๆ ของนักร้องหมอลำสาวเสียงทรงพลัง ใหม่พัชรี มาเม้าท์มอยให้ฟังกัน รับรองว่าฟังไปยิ้มไปแน่นอน เรื่องมันเริ่มจากว่า ใหม่พัชรีหยิบเพลงฮิตอย่างปลายฟ้าของพี่เบิ้ลปทุมราช และแนนพิสิทธิ์พงศ์มา cover ให้แฟนๆฟัง งานนี้บอกเลยว่าแฟนๆฮือฮามากๆ เพราะที่เสียงของเธอสูงสุดๆ สูงแบบสูงปรี๊ดแต่หลายคนเข้ามาคอมเมนต์ว่า ไม่มีใครเลียนแบบได้จริงๆ ลองจินตนาการนะคะ เพลงต้นฉบับก็เพราะอยู่แล้ว แต่พอใหม่เอามาร้องในสไตล์ของเธอ ใส่พลังเสียงเต็มร้อย ฟังแล้วขนลุก อินสุดๆ บางคนบอกว่า ฟังแล้วขนลุกอินจนร้องตามไม่ไหว นี่แหละค่ะ เอกลักษณ์เฉพาะตัวของเธอเลย แล้วเพลงนี้ไม่ได้ฮิตแค่ใน Facebook นะคะ คลิป cover ของเธอบน YouTube ก็มีคนเข้าชมหลายล้านวิวภายในไม่กี่วัน เรียกว่าเป็นไวรัลแบบ double top ในวงการหมอลำเลยล่ะ ซึ่งในวงการหมอลำก็มีนะ เรื่องคีย์เสียงสูงนี่ไม่ได้ง่ายเลยนะคะ ไม่ใช่ใครก็ร้องได้ เพราะร้องสูงมากแล้วคอสั่น แถมเสียงอาจสั่นจนเพลงเสีย แต่ใหม่พัชรีร้องได้แบบไม่มีรอยสั่น ฟังแล้วรู้เลยว่าฝีมือของเธอไม่ธรรมดา แฟนๆก็เลยพากันแซวแบบขำๆว่า คีย์สูงจนไม่มีใครกล้าทำตามได้ หรือบางคนก็แซวว่า นี่มันเสียงสวรรค์ชัดๆ เรียกว่าคอมเมนต์สนุกสนาน แถมยังตอกย้ำว่าใหม่พัชรี เป็นนักร้องที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวจริงๆ สำหรับคลิปนี้บรรยากาศเต็มไปด้วยความตื่นเต้น เพราะแฟนๆส่วนใหญ่พากันเข้ามาดูสดๆ และแชร์ต่อกันรัวๆบน TikTok Facebook YouTube เหมือนทุกคนอยากจะพิสูจน์ด้วยตัวเองว่าเสียงของเธอสูงปรี๊ดขนาดไหน วงในอีกนิดนะคะ ในวงการหมอลำ การร้องคีย์สูง มันไม่ได้แค่ท้าทายความสามารถทางเสียง แต่ยังต้องใช้ความแข็งแรงของร่างกายด้วย เพราะต้องยืนร้องแบบเต็มพลังหลายเพลงติดต่อกัน ใหม่ทำได้แบบสบายๆนี่แหละ สุดยอดจริงๆ และสิ่งที่ทำให้แฟนๆประทับใจอีกอย่างคือ น้ำเสียงของเธอไม่เพียงแค่สูง แต่ยังเต็มไปด้วยอารมณ์ใส่ความรู้สึกจนคนฟังอินตามได้ทันที บางคนถึงกับน้ำตาไหลกับเวอร์ชัน cover นี้เลยทีเดียว สรุปแล้วนะคะ เพลงปลายฟ้าเวอร์ชั่นใหม่พัชรีไม่ได้เป็นแค่ cover ธรรมดา แต่มันกลายเป็นปรากฏการณ์ของวงการหมอลำ เพราะแสดงให้เห็นทั้งความสามารถ การควบคุมเสียงสูงสุด และเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเธอ ใครยังไม่ได้ฟังแนะนำให้ไปลองฟังเลยค่ะ เราจะเข้าใจว่าทำไมแฟนๆถึงพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ไม่มีใครเลียนแบบใหม่พัชรีได้จริงๆ เดี๋ยวเราลองมาดูคอมเมนต์เพิ่มเติมจากเหล่าชาวโซเชียลกันสักหน่อยดีกว่านะคะ ว่าหลังจากที่เขาได้ฟังใหม่ cover เพลงปลายฟ้าแล้วเนี่ย เขามีความคิดเห็นกันยังไงบ้าง คอมเมนต์คุณพี่ท่านแรกค่ะบอกว่า สุดยอดมากเลยค่ะ คอมเมนต์ถัดมานะคะก็บอกว่า รู้จักเพลงนี้เพราะยายใหม่ อีกคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่า ร้องเพลงก็เพราะเต้นก็เก่ง งามก็งาม สุดยอดเลยค่ะ ชอบมาก คือกันรู้จักเพลงนี้จากใหม่ เสียงดี คนเลียนแบบอะเยอะนะ ขนาดเด็กน้อยก็เลียนแบบ เลิศค่ะ สุดยอดมากๆ เปิด8รอบก็ไม่เบื่อจ้า ใช่ค่ะ ใหม่ร้องได้สะใจมากจริงๆ เพลงนี้เพราะมาก สุดยอดมากค่ะ ยอมรับว่าดูและฟังนักร้องทุกคน เสียงเพราะทั้งนั้น แต่ยอมรับชอบนักร้องคนนี้เป็นพิเศษ นักร้องคนอื่นอาจจะดีกว่านี้เยอะ แต่ไม่รู้แล้ว แต่ใครจะคิดยังไงอยู่ที่ความคิดแต่ละคน เอกลักษณ์เฉพาะตัว ปลายฟ้าของใหม่พัชรี ดังปานผุแตก ขอให้ปังๆจ้า วันนี้เปิดไป 20 รอบบวก ยายใหม่คือที่สุดจริงๆ สุดยอดเลยครับ ร้องไม่จบ ขอไปขี้ก่อน ฮ่าฮ่าฮ่าใหม่ ใครจะเทียบเคียงได้ ใหม่ไม่ยอมใครนี่ นอกจากผู้จัดการตุกติ๊กน้อย ยาวไปยาวไปแม่ ไปฟังใหม่ร้องสดๆมาแล้ว ที่อินดี้สุดยอดมาก ชื่นชมพลังเสียงเลย เยี่ยมมากค่ะคุณใหม่ค่ะ เสของแท้ ชอบมาก อยากไปดูคอนเสิร์ต ดูแล้วดูอีกไม่เบื่อ สนุกเหมือนเดิมจ้า ต้นฉบับว่าดีแล้ว เจอใหม่เข้าไป สุดยอดเข้าไปอีกจ้า สุดยอดเลย ฟังกี่รอบก็ไม่เบื่อ สุดยอดมาก สุดยอด ของเขาดีจริงๆ ใหม่ร้องได้เพราะมากค่ะ เฮ้อโทษแฟนคลับสิ สุดยอดไฟฟ้าอีหลีจ้า ก็เธอเก่งเนาะสู้สู้สุดยอดจ้า เพลงนี้ดังเพราะใหม่จริงๆค่ะ เพิ่งรู้จักตอนใหม่ร้องค่ะ เพราะมากเพลงนี้ลืมเวอร์ชันต้นฉบับไปเลยค่ะ สูงไม่สูงเขาร้องอยู่ปลายฟ้านู่นแหละ เอ้า ก็นึกว่าเป็นเพลงของพัชรี บัดใดแท้ cover เหรอ ต้นฉบับเป็นใครนะ รู้จักเพลงนี้เพราะใหม่นะนี่ เสียงทรงพลังจริงๆค่ะ ชอบเสียงเจ้าหลายยายใหม่ แต่ใหม่พัชรีทำได้สุดยอดค่ะ รักรักใหม่พัชรี พลังเสียงที่ก้องกังวานตลอดกาล สูงถึงดาวอังคารเลยค่ะ ใครๆก็ร้องตามใหม่ยากมาก เสียงคนอื่นไม่ถึงแน่ๆ สุดยอดก็เธอนี่แหละ สูงกว่ายอดเขาแล้วน้องใหม่ ชอบมากจ้า ดึงต้นฉบับจริงๆ ชอบเสียงนาง สุดยอดสุดยอด ชอบจ้า ใหม่คือที่สุด ของแท้จ้าไอดอล สุดยอดเลยจ้า สุดยอด เยี่ยมแบบเฉพาะตัว สุดยอดมาก ชอบมาก คนไม่สนโลกดี ต้นฉบับก็ร้องบ่ได้คีย์นี้ ครับ ชอบมากค่ะ โนหนึ่ง ใหม่พัชรีทำถึงจริงๆ สุดยอดมาก ใครจะร้องคีย์ได้สูงเท่านี้ ไม่มีแล้ว สุดยอดจริงๆ ใหม่เก่งมากค่ะ สวยก็สวย ร้องก็เก่ง เต้นก็ดี entertain สุดๆ เพลงต้นฉบับก็เพราะแล้วนะ แต่มาได้เจอใหม่ร้อง โอ้โห ถึงกับลืมต้นฉบับไปเลย สูงไปไหน ลองร้องตามคีย์ใหม่แล้ว โอ้โห สุดยอดมาก ใหม่พัชรีทำถึงจริงๆ ใหม่เจ้าร้องแบบนี้ ใครจะร้องตามได้ล่ะ สูงปี๊ด สูงแบบไปถึงปลายฟ้าจริงๆ ชอบมากใหม่พัชรีสุดยอดค่ะ ยกนิ้วเลย และนี่นะคะ ก็เป็นคอมเมนต์ของทั้งเหล่าบรรดาแฟนคลับ และชาวโซเชียลทั้งหลาย ดูเหมือนว่าทุกคนจะชอบเวอร์ชั่นใหม่ร้องมากเลยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้แอดในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ